สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนากับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ตรงกับวัน อังคารที่ 9 นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ 2564 นะครับวันนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่ ฝนตกลงมาแต่เช้าเลยนะครับ มาดูทางทีมงานของเรานะครับก็ นะครับขุด ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ ทำการขุดสระนะครับ แต่ก็นะครับน้ำออกดีมากเลยนะครับด้านโน้นก็จะ สูบน้ำนะครับ เพื่อที่จะ ขุดนะครับให้ งานออกมาดีนะครับถ้าไม่สูบนะครับน้ำก็จะเต็มแล้วก็จะขุดยากนะครับความลึกก็จะไม่ได้เท่ากัน นะครับเราเลย ต้องสูบน้ำด้วยแล้วก็ขุดไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับก็ จะขุดให้ถึงดินเหนียวนะครับเพื่อที่จะ ทำการลงไปขุดสะดือน้ำข้างล่างนั่นเองนะครับแต่ดินเหนียวก็รู้สึกว่าอยู่ลึกมากนะครับอยู่ที่ประมาณ ความลึก3 เมตรกว่านะครับ นี่นะครับ ดินที่เราขุดอยู่ก็จะเป็นดินทรายนะครับทรายปนร่วนนะครับแล้วก็เหนียวนิดๆนะครับ ก็จะ เละ นิดๆนะครับ ก็จะ ยากต่อการขุดนิดหน่อยนะครับ ก็จะ นี่แหละครับคือความยากง่ายที่ เรา ขุดแต่ละพื้นที่นะครับก็สภาพดินนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเพิ่มความยาก นะครับให้ทางเรานะครับต้อง ทำการสูบน้ำด้วยขุดด้วยนะครับ นี่แหละครับถ้าไม่สูบนะครับไม่สูบน้ำ ก็จะ ขุดไม่ได้สวยนะครับ เพื่อคุณภาพนะครับเพื่อคุณภาพให้ ทางลูกค้านะครับเราเองก็ จำเป็นต้องสูบนะครับเพื่อที่จะขุด ให้ได้คุณภาพให้ลูกค้านั่นเองนะครับ นี่นะครับเครื่องสูบเรานะครับก็จะตั้งสูบตลอดเลยนะครับ ฝนก็ตกนะครับวันนี้ นี่ครับข้างล่างดิน เละมากเลยครับ ไม่ทราบว่าจะขึ้นแต่งกองดินได้หรือเปล่าเพราะว่าลักษณะคล้ายเลนเลยนะครับ ชั้น ดินเหนียวอยู่ลึกมากนะครับอยู่ที่ประมาณ3 เมตร 20นะครับตามที่ผมได้วัดนะครับ แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านก็อาจจะคิดว่า ทำไมต้อง น้ำออกขนาดนี้ทำไมต้องขุดลงให้มันยุ่งยาก นะครับ แต่ก็ ทางทีมงานของเรานะครับ เราขุดเพื่อให้ได้คุณภาพนะครับ อยากให้สระลึกเก็บน้ำอยู่ใช้งาน ได้ยาวนานนะครับอีกอย่างก็จะ ทำการเจาะสะดือนะครับ ในอนาคตนะครับเพื่ออนาคตที่ยาวไกลนะครับถ้าไม่มีสระไม่มีสะดือน้ำก็ บางทีก็อาจจะออกแต่ตอนแรกนะครับแต่ เวลาใช้งานนานๆไปอาจจะ ไม่ คุณภาพเท่าไหร่นะครับเราก็เลยต้องทำให้เพื่อคุณภาพ นะครับ ให้ลูกค้านะครับใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เพิ่มความยากมานิดหน่อยนะครับแต่ ทีมงานของเราก็ จะทำนะครับ เพื่อ ยังยืนยันคุณภาพเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเจอที่ยาก นะครับไม่ว่าจะเจอที่ง่ายเราก็ ทำเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนเราก็ต้องทำนะครับเพื่อคุณภาพนะครับ เพื่อคุณภาพของเรารักษา คุณภาพให้กับลูกค้านะครับ นี่ครับชั้นดินเหนียวอยู่ลึกมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับนี่ ฝนนะครับตกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ใช้ปัดน้ำฝน อาจจะรบกวนในการรับชมนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ อยู่ลึกมากนะครับ เครื่องสูบที่เราใช้ก็นะครับเป็นเครื่อง3นิ้วนะครับ นี่นะครับ น้ำดู การไหลของน้ำนะครับ น้ำที่ไหลออกมานะครับ ไม่ทราบว่าที่อื่นนะครับ ฝนตกเหมือนกันหรือเปล่านะครับก็ ท่านใดที่รับชมก็ นะครับ คอมเมนต์นะครับ กันเข้ามาได้นะครับว่า ฝนตกเหมือนกันหรือเปล่านะครับทักทายกันเข้ามาเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ ชมนะครับ วิธีการทำงานนะครับของเรานะครับ ความยุ่งยากความยากง่ายนะครับ แต่ ถึงแม้จะยากเราก็ต้องทำนะครับ ทีมงานของเราก็จะ ทำแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ ก็ถ้าน้ำออกก็ต้องใช้เครื่องสูบนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับพิกัดนะครับอยู่ที่บ้านหนองบัวนะครับ ตำบลหนองบัวนะครับ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม นะครับ ที่เข้ามา รับชมช่อง YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับเพื่อ ให้ท่านได้หาข้อมูล ในการจะขุดหรือจะ ทำโคกหนองนานะครับก็ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ